ตอนนี้สิ่งมีชีวิตเล็กๆกำลังถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือ ฉันเองค่ะ ตอนที่ฉันเกิดมา ฉันไม่รู้เลยว่า โตขึ้นฉันจะเป็นคนแบบไหน เป็นคนสวยน่ารัก หรือขี้เหร่ เป็นคนจนหรือคนรวย เป็นคนดีหรือคนชั่ว เป็นคนล้มเหลว หรือประสบความสำเร็จ ฉันยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าโตขึ้นฉันจะเป็นคนแบบไหน การเติบโตเราได้พบประสบการณ์มากมาย และสิ่งเหล่านั้นได้หล่อหลอมจนกลายเป็นนิสัยดั้งเดิมของเรา กำหนดความสำเร็จ และความล้มเหลว ความประทับใจก็ทำให้เกิดนิสัยเหมือนกันนะคะ เหมือนอย่างที่ฉันได้เจอกับ ช็อกโกแลต ตอนที่ฉันได้เจอกับช็อกโกแลตชิ้นแรก น้าของฉันซื้อมันมาจากต่างประเทศ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ และหลังจากนั้น ฉันก็เกิดนิสัย รักช็อกโกแลต ว้าว และทีวี ฉันรักทีวีมากๆเลยค่ะ มีการ์ตูนหลายเรื่อง ฉันชอบดู แต่ถ้าจะให้ดี ก็ต้อง ก็ต้องนอนดูทีวีบนเตียงไงล่ะคะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็ต้อง มีขนมบนเตียงเวลาดูทีวีไงคะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็ต้อง มีฉันนั่งกินนอนกินขนมดูทีวีทั้งวันเลยไงคะ ว้าว เพอร์เฟกต์สุดๆเลยล่ะค่ะ ต่อมาฉันได้ค้นพบว่าฉันชอบกินอาหารสุดๆเลยล่ะค่ะ ฉันชอบกินของทอด ข้าวมันไก่ หมูปิ้ง ฮอทดอก ขนมปัง ฉันชอบกินทุกอย่างเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะ ต้องกินให้เกลี้ยง ไม่ต้องล้างจานกันเลยทีเดียว <laughs> ฉันค้นพบว่าฉันรักและก็มีความสุขมากเวลากินค่ะ สิ่งเหล่านี้ฉันทำแล้วมีความสุขค่ะ กินช็อกโกแลต กินอาหารเยอะๆ แล้วก็ดูทีวี ที่สำคัญจะมีความสุขสุดๆ ถ้านอนเอกเขนกบนเตียงแล้วก็กินไปดูทีวีไปค่ะ และสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นนิสัยของฉัน กลายเป็นนิสัย หรือที่เรียกว่าสัน ตึ๊ด มันติดตัวฉันทุกๆวัน ตั้งแต่เด็กจนโตเลยล่ะค่ะ นั่นอะไร อุ๊ย นั่นอะไร ช้าง ไม่ใช่ช้างค่ะ นั่นก็คือ คือฉันเองค่ะ เด็กหญิงผู้ชอบกินช็อกโกแลต ดูทีวีและกินอาหารเยอะๆเป็นชีวิตจิตใจ เด็กหญิงน่ารักน่ารักคนนี้ เติบโตขึ้นมาเป็น ช้าง เอ้ย ไม่ใช่ เป็นฉันเองค่ะ กิจวัตรประจำวันของฉันก็ยังเป็นแบบเดิม ดูทีวี กินอาหาร แล้วก็นอนเอกเขนก แต่ฉันรู้สึกว่าตัวฉันมันเหมือนช้างยังไงก็ไม่รู้ล่ะค่ะ โธ่ และนี่แหละค่ะ คือ Fat Story ของฉัน ฉันอ้วนตั้งแต่เด็ก เพราะฉันสั่งสมนิสัยแย่ๆมาตั้งนาน